สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวโรงแรมภูฟ้าวารี
รีสอร์ทเราไปทำอะไรกันเอ่ย
ไปพักหนึ่งคืน
แล้วเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
มีกิจกรรมเล่นน้ำด้วย
เหรอโอ้
ที่โรงแรมเขามีลงมีสระเหรอคะ
ค่ะ
แล้วน้องเอาข้อมูลมาจากไหนคะ
อ่าแม่โทรถาม
อ๋อแม่ search แม่ search ใน Google ใช่ไง แล้วน้องแล้วแล้วน้องก็เป็นคนเลือกน้องชอบไหมคะ
ค่ะ ชอบค่ะชอบมากๆ
อ๋อแล้วตอนแรกเราจะนี่แพรวาช่วยพ่อออกออกเท่าไหร่กี่กี่บาท
แม่ไม่ได้เอามาสักบาทเลย
อ้า แล้วใครจ่ายแม่จ่ายเหรอ
ค่ะแม่เป็นคนจ่าย
อ๋อแม่เป็นคนจ่ายตังใครเหรอ
ตังแม่
เอ้าเหรอ
ตังแม่แม่ก็เป็นคนจ่าย
อ๋อเหรอคะ
นี่นะคะเราก็จะใกล้จะมาถึงห้องของเราห้องของเราก็คือห้องสองหนึ่งสองห้องสุดท้ายเลยนะคะนี่ค่ะในห้องจะมีอะไรบ้างเนาะไปดูกันเลยค่ะ จะ ไปดูห้องไหนกันก่อนดีงั้นเอาตั้งแต่ห้องแรกเลยค่ะ
ห้องห้องนั่งเล่นไหมคะ
ห้องนั่งเล่นค่ะนี่นะคะก็จะมี โทรศัพท์ด้วยนะคะทีวี นี่ในตู้เย็นมีเครื่องดื่มอะไรบ้างมาดูกันก็จะมีเครื่องดื่มแฟนต้ากลิ่นสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็สไปซ์แล้วก็
น้ำแพรวาอยู่ไหน
โค้ก สระว่ายน้ำนะคะ ก็จะอยู่
อ่ะเปิดกว้างๆเลยค่ะ
ก็จะอยู่แถวแถวตรงนู้นนะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำบางคนอยากนอนอาบแดดก็นอนได้แล้วก็จะมีร่มให้นะคะตอนนี้เราอยู่ในห้องก่อน
อ๋อ อืม โอเคแล้วเดี๋ยวฉากฉากต่อไปเราจะไปสระว่ายน้ำกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย
โอเค เอา โอเค เก่ง